อันนี้จะแนะนำวิธีการ re enable Invisalign กันนะครับ เริ่มแรกให้เราทำการเข้าเว็บไซต์ 3Shape Communicate Portal ก่อน หลังจากนั้นเลือก Sign in นะครับ เสร็จแล้วเราใส่อีเมลนะครับ แล้วก็ Password ตามไปนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นคำว่า Company นะครับ ในส่วนนี้ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนใช้เครื่องหลายที่นะครับ ให้เลือก Company ที่ให้ตรงกับที่ต้องการนะครับผม แล้วก็กด Continue นะครับ เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับ เราจะไปคลิกที่ตรง integration นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่าง จะสังเกตเห็นว่าตัว Invisalign เนี่ยขึ้นว่า re enable integration อยู่ ให้เราคลิกไปที่ปุ่มตรงนั้นนะครับ เสร็จแล้วจะเด้งไปที่ IDS นะครับ ให้เราทำการใส่ ไอ ดี Password ของ IDS นะครับ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วให้ทำการล็อกอินนะครับ จากนั้นบางคนจะขึ้นให้ Approve นะครับ หรือบางคนไม่มีไม่เป็นไรนะครับ ถ้าคนขึ้น Approve ให้กด Approve นะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้เป็นปุ่มสีแดงที่ขึ้นว่า Disable แล้วนะครับ ถือว่าเป็นการโอเคแล้วนะครับ จากนั้นกลับมาที่โปรแกรม 3Shape Unite นะครับ ให้เราไปที่ More Setting นะครับ General User นะครับ แล้วไปคลิกที่ชื่อของเราแล้วทำการ refresh ทีหนึ่งเพื่อเป็นการซิงค์ระบบนะครับผม รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการกลับไปที่หน้าเคสนะครับ ถ้ามีเคสไหนที่ส่งไม่สำเร็จนะครับ ให้เราทำการ Copy ไฟล์นะครับ หนึ่งเลยเราไปที่ไฟล์คนไข้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วให้ทำการกดจุดสามจุด แล้วทำการ make a copy เมื่อ copy แล้วจะมีไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ status จะขึ้นว่า unsent นะครับผม จากนั้นให้ Open เข้าไปที่ไฟล์นะครับ เมื่อเปิดไฟล์ขึ้นมาทุกอย่างจะเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ให้เรากระโดดข้ามไปที่หน้าส่งได้เลยหน้า send นะครับ จากนั้นทำการ send อีกรอบหนึ่ง หลังจาก send เรียบร้อยแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ให้กลับไปเช็คที่ IDS แล้วดูว่ามีไฟล์เข้ามาหรือเปล่านะครับผม ขอบคุณครับ